ไฟล้มนะ
สวัสดีพี่น้อง สาวนาเล่ามานั่งเฝ้าเด็กน้อยเล่นน้ำเด้นี่พี่น้อง เล่นน้ำสาญาติเขาจม นั่งเฝ้า อืมผู้ดาเบิงเขามวนไหลอู้ย คักแน่คักแน่พูละ มีตะลูกตะหลานพี่น้องตะลูกตะหลานสาวนาเล่า อืม
อุ้ย
มวนกุบ ปักไว้ตรงนั้นแหละ อืม
ออกแน่ไป ออกแน่ออกแน่
เด็กน้อยอีสานจริงๆล่ะพี่น้องเด็กน้อยอีสานบ้านนอก
ล้มแน่แน่
โอ
ล้มล้มล้มกูจะตีลังกาห้ามล้ม
พูดอ่ะ
เออ
นี่ก็สิตีลังกาเพิ่นว่าดิ
เอาเลย โอ้โอ้
โพดอุ้ยบิ๊กเซ่ก็โพดแต่ว่า อืม
กัดกัดกัดเขาเขาสิเริ่มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เหมยกับพ่อเหมย
โอ้ย
เด็กน้อยปสี่พี่น้อง ลูกหลานสาวนาเล่าวนี่ล่ะ
ออกแน่ขอตีลังกา
อืม เด็กน้อยบ้านนอกเขาสิบ่ ขี้เดียดดอกพี่น้อง สาวนาเล่าวเป็นเด็กน้อยก็จังซี่ละเล่นน้ำแจให้หน้า เล่นน้ำสา อืม
บอบออยู่นู่น
บ่มีดอกความสะอาดทั้งเธอนี่เล่นแล้วนี่แห้งค่าคิงก็มี
ไปเดินไปนะแพง
นอนหน้ากับอีพ่ออีแม่ก็จังซี่ล่ะพี่น้องสาวนาเล่าวก็ได้
ว่ากูขอเล่นน้ำ
อืม
โอ้ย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 
นอนหน้า นอนให้นอนหน้ามีแต่อาบน้ำสา
เอาสิจะตีหน้าเสนากูกูชนะ
ขึ้นแล้วก็ปั้นเสือไปตากแดดแข็งเกอเด้อพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยอืม
ขยายพื้นที่
อืม
ขยายพื้นที่โอ้ ออกออกสีดอนสีดอน ออกออกสี
เพิ่นม่วน จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยขึ้นฮอด
เว้ยเว้ยมึงลงมาผิด
ขึ้นฮอดสมัยเป็นเด็กน้อยขึ้นฮอดสมัยเป็นเด็กน้อย
แม่พี่มึงสวม ไก่
อืม
แม่ง เดือดไปแม่
เหม็นกินคนสาบควายเป็นตาไนพุ่นฟังพุ่นเพิ่นแม่นงัว <laughs> ฟังพุ่นเพิ่นแม่นงัว อันปักลักไว้นั่นแม่นเล่นได้ ฮอดหันนั่นแม่นเล่นบ่ได้ อืม หันเลยไปกว่าหันหันแม่นเลิก ปักลักไว้เพิ่นบอกหลาน
ออกเนี่ยออกเนี่ย ออกออกเลย
ม่วนกุ๊บเขาล่ะพี่น้อง
ออกเนี่ย ถอยก่อน
แรงๆเลยแรงๆเลย เอาแรงๆปุ้ย
นี่ไง สูงเนี่ย มามามา
ตูม
ถอยเนี่ย แม่บอกว่า จะตายถอยด้วยถอย
ถอยเด้อถอยเด้อสิโดนแล้วสิโดนแล้ว
เสือตา
ตู้
เสือตา
ตู้ เฮ้ย มวนเขาละพี่น้องมวนเขาละ
โอเค
อืม พูดละพ่อกัน
ออกแน่ออกแน่ บอลบอลบอลดำน้ำก็กูบ่
ถ่ายไว้เก็บภาพไว้เขาเบิ่งแต่เป็นเล็กน้อยพี่น้องเขาเป็นหมู่กันนะ อืม ใหญ่ขึ้นเขาก็สิว่าโอ้ย ไปเบิ่งเจ้าของอยู่ซ่องสาวหน้าลาวเด้อ นี่จักหน่อยเขาก็ใหญ่แล้วนี่ใหญ่เป็นบ่าวแล้วนี่ กลับมาเบิ่งคลิปเจ้าของนี่เป็นสาวเป็นบ่าวนี่หูจักกันบ่บู
แล้วจม
สิว่าเจ้าของคือกล้าเล่นน้ำแนวนี้สิว่าเด้อ
อุ้ยกัน กัน
หูยเกือบแล้วนี่
มือสีฟ้า แว่นตากู
เออ
ออกแน่ออกแน่ มึงไปก่อน
ใหญ่ขึ้นแล้วสิจักกันบ่สาวนาลาวา
กูหมดละ
อาลังคนก็ได้เฮ็ดงานดีอาลังคนก็ได้รับราชการนี่โง่กลับมาเบิ่งคลิปเจ้าของนี่ เรียกหัวแหละ
เดี๋ยวกูขาขึ้นฟ้าให้มึงเด้อ
อดีต อดีต
เดี๋ยวขาขึ้นฟ้าให้มึงเด้อเห็นบ่ไอ้เจ๊งอ่ะ
อดีต
เฮ้ย
อดีตวิถีอีสานเด็กน้อยบ้านนอกพี่น้อง วิถีอีสานเด็กน้อยบ้านนอกคอกนา
เฮ้ยไม่
อืม เลี้ยงวัว
เจ๊ด่ากูแม่ง
น้ำก็เหม็นกินคนสาบควายดีจริงๆแหละ
ไม่ได้เจ๊มึงไปเยอะ มึงอ่ะดีด่ากู
อืม อืม
มาเมีย
ภาษาพอคุณล่ามข้าแมง
น้ำน้ำน้ำมา
<laughs> มึงกู สาวน่ะเล่าสะอ่อนพี่น้องสะอ่อนยังว่าที่อัน คือพ่อเจะขวางแต่เป็นเด็กน้อย
อุ้ยตีนบักใจอะ
เล่นน้ำคลอง
มึงเลิกกูจะมุดน้ำ
เล่นน้ำซาเล่นน้ำแกให้หน้าเล่นน้ำให้หน้าเล่นน้ำตะกร้านะพี่น้อง มวนปุ๊บ
เอ้ย กูว่าจะไปตรงนู้นหน่อยพาไปตรงนู้น
มวนปุ๊บแท้ๆมวนปุ๊บแท้ๆ
ออกออกออก ออกเนี่ยออกเนี่ย มึงอย่าจับ เจ๊ การแสดง ดูการแสดงนะ หมุนอ้อผมจะให้ตัว